สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ด ฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับติดตามข่าวสารของสโมสรกันวันนี้ข่าวเพียบอีกแล้วนะมีเชื่อมโยงกับมัสไตเดอลิกครับกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์นะก็เคยเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่บาร์ซ่าเนี่ยอยากจะได้มาร่วมทีมมากๆแต่ว่าสุดท้ายนักเตะเลือกย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสวันนี้ครับเราจะมาฟังมุมมองของมิโนไรโอลาเอเย่นคนดังครั้งก่อนเนี่ยเขาออกมาบอกว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะที่บาร์ซ่าจะเซ็นสัญญากับเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ส่วนเดอลิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้เขาบอกนักเตะเนี่ยพร้อมจะก้าวไปอีก step หนึ่งในอาชีพการค้าแข้งแล้วก็คือพร้อมที่จะย้ายออกจากยูเวนตุสเพื่อไปอยู่กับทีมอื่นแล้วก็ในเชิงเศรษฐกิจนะครับเราที่เป็นแฟนบอลกับสื่อเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโหบาร์ซ่ากำลังเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างหนักเลยแต่ในมุมมองของเอเย่นเนี่ยเขามองเรื่องนี้ยังไงบาร์ซ่าสามารถเป็นทีมที่ต่อกรในการเซ็นกับพวกบรรดานักเตะชื่อดังได้หรือเปล่าไรโอล่าพูดเอาไว้ค่อนข้างดีเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับข่าวอื่นๆครับแฟรงกี้เดยอง เกิดอะไรขึ้นตอนนี้เนี่ยทีมวิเคราะห์ของชาบีครับกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถเลยเพื่อดึงเอาฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเดยองออกมาหลังจากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยในเกมล่าสุดอย่างที่ผมเล่าให้ฟังจังหวะเปลี่ยนตัวออกเนี่ยโอ้โหแฟนบอลในสนามถึงขั้นแบบมีเสียงโห่ใส่เดยองด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีข้อมูลจาก กาเบรียลซานส์นักข่าวที่น่าเชื่อถือของมุนโดเดปอร์ติโบครับว่าอนาคตของเดยองเนี่ยจะไปในทิศทางไหนแล้วก็มีดีลอื่นๆครับอัปเดตเอดินสันคาวานี่นะเอ่อเรื่องของ วลาโฮวิชครับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมากระแสมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะศูนย์หน้าจากฟิออเรติน่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในศูนย์หน้าที่บาร์ซ่าเนี่ยให้ความสนใจไม่ได้น้อยไปกว่าทางฮาแลนด์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทั้งหมดก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อหน้าจอออนไลน์บนหน้าจอนะครับ ยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยยาถ่ายหนึ่ง สอง สามขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักแล้วก็กู๊ดบายสิบเก้าสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสมีส่วนผสมของกระชายขาวและถั่งเช่าสั่งซื้อในช่องทางเดียวกันส่วนใครที่สนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อหลังไมค์มาได้นะ inbox เข้ามาในเพจได้เลยนะครับก็เรื่องแรกครับที่เราจะไปดูกันก่อนวันนี้ใครหลายคนตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยอาจจะเห็นในเอ่อ account Twitter ใน Facebook ของสโมสรหรือว่าในเว็บไซต์บาร์ซ่านะครับมีการเปิดเผยผลคะแนนโหวตนะหลายคนก็ก็คงงงว่าเฮ้ยเขาไปโหวตอะไรกันนี่คือการลงคะแนนเสียงในโปรเจกต์ เอส ไปบาร์ซ่าครับหรือว่าการต่อเติม renovate สนามคัมป์นูใหม่ก่อนหน้านี้ เขาเปิดโอกาสให้กับ club member หรือว่าสมาชิกของสโมสรที่อยู่ในกาตาลันเนี่ยโหวตไปแล้วรอบหนึ่งก็คือผ่านแล้วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือการเปิดโหวตจาก club member ที่อยู่ทั่วโลกนะครับเป็นการเปิดโหวตออนไลน์นะ สมาชิกของบาร์ซ่าเนี่ยมีประมาณ หนึ่งแสน กว่าคนนะก็ให้เข้ามาร่วมโหวตผ่านในเว็บไซต์ครับลงคะแนนเสียงสำหรับคนที่มีสิทธิ์นะว่าคุณเห็นด้วยที่จะให้สโมสรเนี่ยดำเนินการในโปรเจกต์ เอส ไปบาร์ซ่าหรือเปล่าปรากฏว่า หลังจากปิดคะแนนโหวตแล้วเนี่ยมีคนเข้ามา ร่วมโหวตนะครับทั้งหมด สี่หมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม เสียงครับคิดเป็น สี่สิบสี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Club Member ที่มีทั้งหมดนะก็อาจจะไม่ใช่ จำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าเขาก็ยึดตามหลักคนที่เข้ามาโหวตเพราะว่าก็มีบางคนติดปัญหาอาจจะไม่สะดวกที่จะเข้ามาลงคะแนนอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับก็ ผลปรากฏเห็นด้วย แปดสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ สี่หมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสาม เสียง ไม่เห็นด้วย ห้าพันห้าสิบห้า เสียง สิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ปฏิเสธการลงคะแนน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าโปรเจกต์ เอส ไปบาซ่าบรรลุเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้สโมสรก็จะดำเนินการ renovate สนามคัมป์นูแห่งใหม่ภายใต้งบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านยูโรครับ ที่เราเนี่ยก็จะไปกู้ยืมมาจากบริษัท Goldman Sachs นะแหล่งเงินทุนจากสหรัฐอเมริกา นะแลกกับ ค่าตอบแทนที่จะเป็นการแบบผ่อนจ่ายในอนาคตนี่คือเอ่อเรื่องนี้เราเคยพูดคุยกันไปแล้วสนามนะครับก็จะมีการทำใหม่ทั้งหมดเลยมีหลังคาเปิดปิดได้นะเป็นแบบเอ่อเหมือนกับหับนะมีแบบศูนย์การค้ามี ที่ออกกำลังกายพิพิธภัณฑ์สถานที่เที่ยวนะคือมันไม่ใช่แค่สนามแล้วครับมันจะเป็นเหมือนกับแหล่งรวมความบันเทิงอย่างหนึ่งอ่ะของบาร์เซโลนาคือทุกคนไปเนี่ยต้องแวะที่สนามคัมป์นูเป็นอย่างแรกมันก็จะสามารถสร้างรายได้นะในแผนการลงทุนของสโมสรที่เปิดเผยออกมา หลังจากก่อสร้างเสร็จแล้วครับในปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะใช้เวลาในการสร้างเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ปี คัมป์นูแห่งใหม่หรือว่า New คัมป์นูเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านยูโร เขาก็แบ่งสัดส่วนนะว่ามาจากอะไรบ้าง การจัดประชุมอีเวนต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การขายตั๋ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อ นักท่องเที่ยวเข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การขายของที่ระลึก การ เอ่อ ค้าอะไรต่างๆก็แบ่งสัดส่วนกันไป รวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยปีหนึ่งรายได้จะอยู่ไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านยูโร ซึ่งจะทำให้คัมป์นูเนี่ยเป็นหนึ่งในสนามที่สร้างรายได้มากที่สุดในโลกของฟุตบอล ตอนนี้โปรเจกต์กำลังจะเป็นจริงแล้วนะครับ ใครที่มีแผนอยากจะไปคัมป์นูสักครั้งหนึ่งในชีวิต ผมแนะนำให้รอก่อนในช่วงนี้นะ ไปตอนที่สนามใหม่สร้างเสร็จแล้วครับ มีเวลาเก็บตังค์ประมาณ สามสี่ ปี ผมก็เหมือนกันอ่ะ ผมอาจจะไปก่อนเร็วๆนี้สักครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวสนามเสร็จผมก็ไปอีกรอบหนึ่ง ไปดูความยิ่งใหญ่อลังการ นะครับ ตอนนี้โปรเจกต์ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันทำให้แฟนบอลรู้สึกตื่นตาตื่นใจ นะ เพราะว่ามันจะเป็นก้าวอีกอีกระดับหนึ่งแล้ว มันจะทำให้สโมสรเนี่ยเปลี่ยนโฉม กลับมาเป็นหนึ่งในทีมที่สร้างรายได้สูงที่สุดในโลกอีกครั้ง นะครับ รอติดตามดูนะ ก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดู มิโนไลโอล่ากันต่อครับ ก็เมื่อวานนี้เขาไปให้สัมภาษณ์กับสื่อนอส ซึ่งเป็นสื่อของฮอลแลนด์ครับ นี่ก็มีพิพิพิธีกรนะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือราฟาเอล ฟันเดอร์ฟาร์ตครับ นะ อดีตนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ยก็นั่งอยู่ในสตูดิโอระหว่างสัมภาษณ์ด้วย เรื่องแรก ที่มันเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าเนี่ยคืออนาคตของมัสไตเดลิกครับ กองหลังจากยูเวนตุส เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเดลิกเนี่ย เคยเป็นเป้าหมายของบาร์ซ่า ถึงขนาดที่ตอนนั้นเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอไปให้กับ อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัม แต่ว่าตัวนักเตะเลือกที่จะปฏิเสธแล้วก็ย้ายไปอยู่กับยูเว่ เพราะเขารู้สึกว่า ไปยูเว่เนี่ยเขามีโอกาสที่จะลงสนามได้มากกว่าการย้ายมาอยู่บาร์ซ่าก็เลยทำให้ดิวเนี่ยมันล่มลงไปแต่ก็ยังตามดูฟอร์มติดตามดูอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตัวของเดลิกเองเนี่ยก็มีพัฒนาการตอนนี้เขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังคนสำคัญของยูเว่แล้ว เรื่องนี้เนี่ยไลโอล่า พูดเอาไว้ บอกว่าตอนนี้ เดลิกเนี่ย พร้อมสำหรับ next step คือการก้าวไปข้างหน้าอีกขั้นหนึ่งแล้วตัวนักเตะก็คิดเช่นนั้น ผมคิดว่าเราทุกคนเนี่ยพอจะทราบกันบ้างแล้วว่าสโมสรไหนเนี่ยที่มี โอกาสที่จะได้ตัวเดลิกในฐานะ step ต่อไปเราจะได้เห็นกันในช่วงซัมเมอร์นี้ พรีเมียร์ลีกหรือเปล่า ผมว่าอาจจะเป็นบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดหรือปารีสแซงต์แชร์กแมง ทุกทีมที่ผมเอ่ยชื่อมาเป็นไปได้ทั้งหมด ในมุมมองเศรษฐกิจนะครับเรื่องนี้ไลโอล่ามองยังไงบ้าง เกี่ยวกับว่ามีคนที่บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยเอ่อ เป็นทีมที่เผชิญกับปัญหายังไม่สามารถลงทุนใช้จ่ายได้ ไลโอล่าพูดเอาไว้ครับบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะยังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกเสมอพวกเขามีอำนาจในการสร้างข้อตกลงใหญ่ในเชิงเศรษฐกิจมันอาจจะใช้เวลาหนึ่งหรือสองปีก่อนที่บาร์ซ่าเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าบาร์ซ่าทำไม่ได้แต่ก็ อาจจะต้องใช้เวลา นะครับในมุมของไลโอล่าเนี่ยยังมองว่าบาร์ซ่าเป็นทีมที่ต่อกรกับทีมอื่นในการแย่งชิงนักเตะสตาร์ดังได้ นะในออนไลน์เนี่ยมีการตัดภาพเดลิกใส่เสื้อบาร์ซ่าเรียบร้อยแล้ว ถามว่าอยากได้ไหมโดยส่วนตัว ผมก็อยากได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเคราร์ดปีเก้ก็แขวนสตั๊ดไปแล้วอ่ะ เดลิกเนี่ยถ้าได้มาก็จะแย่งตำแหน่งกับอาราโค นะกับกาเซีย กับลองเล่โอ้โหแต่ผมดูแล้วด้วยคุณภาพของเขาเนี่ยน่าจะมาแล้วยืนเป็นตัวจริงเลย ผมก็อยากเห็นนะว่าถ้าเดลิกยืนเซนเตอร์คู่กับอาราโคเนี่ยมันจะออกมาดีหรือเปล่าอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับต้องรอว่าจะได้เห็นจริงๆไหมนะก็เป็นทีมหนึ่งที่ได้ลุ้นครับแต่ค่าตัวไม่ได้ถูกครับสื่อก็บอกว่ายูเวนตุสเนี่ยเขาซื้อมาแพงนะเขาจะปล่อยทีหนึ่งก็คงไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโร ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับที่ไลโอล่าพูดผ่าน นะ รายการของของนอสเนี่ยก็คือเกี่ยวกับฮาแลนด์ครับ ไลโอล่าบอกว่า ฮาแลนด์เนี่ยรอคอยทุกทีม นะบาร์เซโลนาก็เช่นเดียวกันเขากำลังรอคอยบาร์เซโลนาอยู่เรายังไม่มีข้อตกลงล่วงหน้ากับสโมสรไหนเราจะหาว่า ทีมใดเนี่ยจะเหมาะสมเป็นตัวเลือกของฮาแลนด์มากที่สุด ส่วนในมุมของดอร์ทมุนด์เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ตัดขาดนะในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันก็ยังพอมีความเป็นไปได้ที่ฮาแลนด์เนี่ยจะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไป ตรงจุดนี้เนี่ยหลายคนเขาก็เอาจับมาเชื่อมโยงกันหรือฮาแลนด์จะอยู่กับดอร์ทมุนด์อีกปีหนึ่งเพื่อรอให้การเงินของบาร์ซ่าดีขึ้นก่อน อันนี้ผมยังตอบไม่ได้นะครับเราก็ต้องมาตีความนะสิ่งที่ไลโอล่าพูดออกสื่อคือเมื่อวานก่อนเนี่ยเขาเขาก็พูดเอาไว้ นะบอกว่ามีหลายสโมสรเนี่ยที่ติดตามดูสถานการณ์ของฮาแลนด์ซึ่งบาร์ซ่าก็เป็นหนึ่งในทีมที่เราพูดคุยด้วยอย่างจริงจัง นะครับ อันนี้คือในมุมของมิโนไรโอล่าบาร์ซ่าก็ยังคงเป็นทีมที่สามารถแข่งขันได้นะหลายคนบอกโอ้โหดูช่องขวัญลามาเซียเนี่ยขายฝันหรือเปล่ามีแต่การแบบเอาข่าวที่มันดูเป็นไปไม่ได้มานำเสนอคือผมก็รายงานจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับเนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์นั่นคือสิ่งที่เขาพูดจริงๆนะไลโอล่าก็ไม่ได้มองว่าบาร์ซ่าแย่ ไม่ได้มองว่าบาร์ซ่า เอ่อเจอกับปัญหาหรือจนปัญญาที่จะไปซื้อนักเตะของเขา นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูต่อว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า คือเมื่อวานเนี่ยครับอีกหนึ่งจุดที่ทำให้กระแสของการเสริมทีมมันหนักขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าโจน ลาปอร์ต้าเนี่ยเขาไปให้สัมภาษณ์นะตอนที่กำลังรอคอยการนับคะแนนนะเอสไปบาซ่าเนี่ย เขาก็ออกไปพูดถึงหลายๆเรื่องครับเกี่ยวกับสโมสร หนึ่งในนั้นเนี่ยลาปอร์ต้าพูดเอาไว้ว่าสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนที่บาร์ซ่ากำลังพูดคุยอยู่ในตอนนี้จะเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในในตลาด นะครับก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นสปอนเซอร์เสื้อแข่งเจ้าใหม่ที่จะเข้ามาแทนราคูเต็นตอนนี้มีการ คาดเดาไว้อยู่สองแบรนด์นะครับเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการลงทุนทางเงินสกุลดิจิทัลนะหรือว่าเงินคริปโตเงินสกุลเงินต่างๆที่อยู่ในโลกออนไลน์คือผมก็บอกก่อนว่าผมไม่ค่อยมีความรู้แต่ผมทราบมาว่าสองบริษัทนี้เป็นสองบริษัทการเทรดคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็คือ เอฟ ที เอ็กซ์ กับ Binance นี่คือสองบริษัทที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกแล้วก็มีเงินหมุนเวียนระดับมหาศาลเป็นแบบแสนล้านเป็นล้านล้านเลยตอนนี้ สื่อสายธุรกิจเขากำลังวิเคราะห์กันครับว่าโอกาสที่เจ้าไหนจะเข้ามาอยู่บนหน้าอกเสื้อของบาร์ซ่าทิศทางเนี่ยหนักไปทาง Binance ที่มีความเป็นไปได้มากกว่า นะครับและถ้าเกิดว่าเป็น Binance ขึ้นมาจริงๆเนี่ยเงินที่บาร์ซ่าจะได้รับเขาคาดเดาว่าไม่น่าต่ำกว่าปีละ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านยูโร อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ลาปอต้าพูดถึงก็เป็นไปได้ เงินจากสปอนเซอร์เจ้าใหญ่ระดับโลก นะครับ ก็แน่นอนมันจะส่งผลต่อการเสริมทัพครับ เงินที่ได้จากสปอนเซอร์เนี่ยจะเอามาใช้จ่ายได้โดยตรง นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของแฟรงกี้เดยองกันต่อครับ ก็มาจากกราเบียลซานผู้สื่อข่าวของมุนโดเดปอร์ติโบที่ระดับความน่าเชื่อถือก็อยู่ tier หนึ่งนะครับ ผมยกให้เป็นอันดับต้นๆของมุนโดเลย เขาบอกว่า ตอนนี้ ทีมวิเคราะห์ของชาบีกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถครับในการมองหาตำแหน่งที่ดีที่สุดของแฟรงกี้เดยอง เขาบอกว่าลองสังเกตดูในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาบีมีการขยับสับเปลี่ยนตำแหน่งของเดยองเนี่ยที่ค่อนข้างหลากหลาย ทั้งการโยกไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวซ้าย เล่นมิดฟิลด์ตัวขวา หรือบางครั้งลงมายืนต่ำเป็นมิดฟิลด์คู่กลาง ร่วมกับเซคิโอบูสเกตหรือโดนโยกไปเล่นเป็นปีกบ้าง มิดฟิลด์ตัวฉีกออกริมเส้น มีหลากหลายเลย นั่นคือสิ่งที่สโมสรกำลังวิเคราะห์ แล้วก็ต้องรอดูว่าเดยองจะเล่นตำแหน่งไหนได้ดีที่สุด นะครับ กาเบรียลซานบอกว่านับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ย เดยองยังไม่ได้เล่นในตำแหน่งในอุดมคติของเขาเลยนะ ทั้งกับคูมัน ทั้งกับเเซเตียน ยังไม่ได้เห็นประสิทธิภาพที่แท้จริงของเขา นี่แหละคือสิ่งที่ทีมงานของชาบีกำลังช่วยกันดำเนินการครับ ที่จะหาตำแหน่งไหนที่มันเหมาะกับเดยอง แล้วก็ได้เค้นความสามารถเอาฝีเท้าที่แท้จริงของเขาเนี่ยออกมา ตอนนี้แม้ว่าจะมีข่าวลือหลายสโมสรเนี่ยสนใจยื่นข้อเสนอแต่บาร์ซ่าไม่ต้องการรับฟังครับ และไม่เคยคิดที่จะปล่อยเดยองออกไปเลย แม้แต่ครั้งเดียว นี่คือการยืนยันจากสื่อนะครับ ว่าไอ้ข่าวลือที่บอกจะปล่อยจะขายเนี่ยสบายใจได้ยังไงก็อยู่ต่อแต่ขอเวลาหน่อยนะ กาเบรียลซานเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่าสิ่งที่มันกระทบกระเทือนจิตใจของเดยองเนี่ยเป็นเพราะหนึ่งเลยนะคือเขาเนี่ยเป็นผลพวงมาจากช่วงเวลาที่เลวร้ายของสโมสรกับการเจอผลงานหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่เป็นไปตามเป้า การล้มเหลวในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เดยองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างอินนะผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้ว แล้วเขาจริงจังกับเรื่องนี้มาก ส่วนไอ้เรื่องของเสียงโห่ที่เกิดขึ้นตอนเปลี่ยนตัวในเกมเอลเช่ กาเบรียลซานบอกเป็นเรื่องปกติที่นักเตะบาร์ซ่าโดนบ่อย นะการเล่นในคัมป์นูเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยงามเสมอไปแต่เขาบอกว่ามันเป็นส่วนน้อยครับกับคนที่โห่ใส่เดยองตอนเปลี่ยนตัวส่วนใหญ่เนี่ยเขาปรบมือ ปรบมือชื่นชมนักเตะ แต่ประเภทพวกที่ผิวปากหรือว่าโห่ใส่เนี่ยบางครั้งเป็นนักท่องเที่ยวขาจรเป็นแฟนบอลขาจรที่เข้ามาชมเกม เอ่อนานๆทีแต่ว่าแฟนบอลที่เป็นแบบขาประจำที่เขาซื้อตั๋ว เอ่อรายฤดูกาลของสโมสรเนี่ยยังคง support ตัวของเดยองอยู่เสมอชาวกาตาลันยังคงสนับสนุนนักเตะคนนี้เขาบอกว่าขนาดไอเดมเบเล่เนี่ย เวลามันจับบอลลั่นเนี่ยมันยังโดนโห่เลยเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาไม่ต้องซีเรียสในส่วนนี้ นะครับ ส่วนในมุมของตัวนักเตะสื่อก็บอกว่าเดยองเนี่ยยังคง happy มีความสุขกับการใช้ชีวิตในบาร์เซโลนาเหมือนกับที่พ่อของเขาบอกนะครับเดยองเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการสร้างบ้านใกล้กับสนามซ้อมของสโมสรเพราะฉะนั้นโอกาสที่เดยองจะย้ายทีมตอนนี้มันยิ่งลดน้อยลงไปครับต่อให้เป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดภายในทีมตอนนี้จากการประเมินนะครับ ตัวของเดยองเนี่ยยังคงมีค่าตัวอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโร บางคนบอกถ้าขายเนี่ยเราได้เงินนะอาจจะเอาไปซื้อฮาแลนด์ได้แต่บาร์ซ่าไม่ได้มองครับเรื่องของการปล่อยเดยองเพื่อเอาเงินเข้าสู่ทีม ดังนั้นใครที่เป็น เอฟ ซี ของเดยองสบายใจเรื่องนี้ได้นักเตะจะได้ไปต่อแน่นอนแต่ขอเวลานิดนึงนะให้ทีมงานของชาบีได้วิเคราะห์ครับว่าเขาควรจะยืนตำแหน่งไหนควรจะเป็นเบอร์หกหรือเบอร์แปดหรือควรจะเอ่อ ไปเล่นตำแหน่งอื่นที่มันทำให้เขาเนี่ยได้เป็นเดยองในตัวของเขาเอง นะครับ ก็ ในเกมกับเอลเช่ครับตอนที่เปลี่ยนตัวออกไปเนี่ยพอหลังจบเกมชาบีก็อธิบาย นะหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เดยองเนี่ยยังกลับเข้าสู่ฟอร์มของตัวเองไม่ได้ชาบีบอกว่าเดยองเนี่ยมอบหลายสิ่งหลายอย่างให้กับทีม เขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวเท่ากับกาบีหรือว่านิโก้แต่เขาก็มีความพยายามที่น่าทึ่ง เดยองช่วยเหลือทีมทั้งเรื่องของการป้องกันที่ดี เป็นคนเก็บบอลในจังหวะสอง แล้วก็ เอ่อเรื่องของฟอร์มเนี่ย สำหรับผมผมมองว่ามันเป็นเรื่องของอาการเหนื่อยล้าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเดยองลงเล่นเยอะมากเขาแทบจะไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวเลยจะได้พักก็ต่อเมื่อตัวเองมีอาการบาดเจ็บเท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดสภาพร่างกายฟิตพร้อมเนี่ยเขาลงเล่นกำศึกหนักกับบาร์ซ่ามาตลอดเอออันนี้จริงนะ อันนี้จริงแล้วก็มันก็จบลงด้วยสิ่งที่ทุกคนเห็นเราเนี่ยจำเป็นจะต้อง rotation นักเตะให้กับเขาได้พักบ้าง ชาบีพูดเนี่ยจริงเลยนะครับคือเดยองแทบจะไม่ได้ ไม่ได้พักเลยอ่ะในช่วงที่ผ่านมาคือเขาลงสนามติดต่อกันคือเรายังพูดกันมาตลอดเลยนะว่าโอ้โหสงสารว่าเดยองไหวหรือเปล่าเหนื่อยไหมชาบีก็ยืนยันจริงๆว่านักเตะเนี่ยมีอาการเหนื่อยล้า นะครับซึ่งมันก็ส่งผลต่อฟอร์มการเล่นโดยตรง นะเอาใจช่วยนะครับขอให้กลับมาคืนฟอร์มเก่งได้โดยเร็ว ทีนี้ดีลของเอดินสันคาวานี่ครับก็มีอัปเดตจาก ที อาร์ Video Sports นะบอกว่าเดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้เนี่ยบาร์ซ่าจะมีการประชุมร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อีกทีหนึ่ง นะเพื่อหาข้อสรุปครับเกี่ยวกับดีลของคาวานี่ นะเข้าสู่ การพูดคุยในขั้นตอนสุดท้ายแหละก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่บาร์ซ่าเนี่ยต้องการจะได้มาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวนี้จริงๆส่วนอีกคนนึงครับ คือดูซานวลาโฮวิชคนนี้กระแสข่าวมันเริ่มมา หนักขึ้นในช่วงวันสองวัน วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะครับแล้วมันเป็นการรายงานจากสื่อที่ความน่าเชื่อถือสูงด้วยนั่นก็คือกาตาลุญาเรดิโอครับและก็อีกเจ้าหนึ่งคือกาเดนาเซโดยผู้สื่อข่าวซิเกลโรดิเกสคนนี้ก็ความน่าเชื่อถือสูงเหมือนกันเขาบอกว่าทางมาติอูอาเลมานี่ครับผู้อำนวยการสโมสรบาร์ซ่าเนี่ย ชื่นชอบวาลาโฮวิชมากๆเลยนะแล้วก็เหมือนกับอยากจะได้ตัวเขามาเสริมทัพในตลาดเดือนมกราคม คือสื่อเนี่ยอาจจะรายงานในมุมนั้นแต่ผมรู้สึกว่าตลาดเดือนมกราเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับบาร์ซ่าเลยนะครับที่จะไปเอาตัวลาโฮวิชมาเพราะว่าค่าตัวที่ฟิออตั้งเอาไว้เนี่ย ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรเราไม่สามารถไปลงทุนได้อยู่แล้ว นะอันนี้ตัดไปก่อนเลยแต่อนาคต ไม่แน่ถ้าเกิดว่าตลาดหน้าหนาวนี้วลาโฮวิชยังไม่ย้ายทีมเนี่ย ซัมเมอร์เขาบอกว่านี่คือตัวเลือกรองจากฮาแลนด์นะครับถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าไม่ได้ฮาแลนด์เนี่ยก็จะหันมาหาวาลาโฮวิชแทนแต่ถ้าสมมตินักเตะเขาย้ายทีมแล้วตั้งแต่ในเดือนมกราคม โอกาสที่บาร์ซ่าจะได้เนี่ยมันก็แทบจะไม่มีเลย นะสื่อบอกว่า สนใจจริงๆแล้วตัวของชาบีเนี่ยก็ค่อนข้างชื่นชอบด้วยเช่นเดียวกัน นะแต่โอกาสจะเกิดขึ้นในเดือนมกรายกเว้นฟิออจะให้ยืมก่อนแล้วก็ค่อย เอ่อพ่วงออปชั่นซื้อขาดแต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะยอมแบบนั้นเพราะว่าทีมอื่นที่พร้อมจะจ่ายเงินเลยเนี่ยอย่างเช่นอาร์เซนอลหรืออย่างท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยมันมีอยู่คือคู่แข่งเขาพร้อมจ่าย นะฟิออมันไม่มี มันไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องให้บาร์ซ่ายืมตัวไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปตอบรับหรือว่าไปขายให้กับทีมอื่นเนี่ยเขาได้เงินโดยทันทีอันนี้มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลดังนั้นดีลนี้อาจจะชอบจริงๆแต่โอกาสเกิดขึ้นได้ มีค่อนข้างน้อย นะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคือการต่อสัญญาฉบับใหม่กับกาบีครับคือมันมีสื่อบางเจ้าที่บอกว่ากาบีเนี่ยชะลอการต่อสัญญากับบาร์ซ่าก็เลยทำให้ทีมอื่นในยุโรปเนี่ยโอ้โหจะร่วมเข้ามาแจมด้วยอย่างเช่นอย่างเชลซีนะเอ่อหรืออย่างทีมใหญ่ทีมอื่นๆเนี่ยก็คืออยากจะได้กาบีไปแต่ว่าทางฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเขาออกมายืนยันว่าบาร์ซ่ามั่นใจว่าจะสามารถต่อสัญญากับกาบีได้แน่นอนแล้วก็ไอสัญญาฉบับใหม่เนี่ยจะต่อเพิ่มห้าปีตอนนี้ทุกอย่างวางอยู่บนโต๊ะแล้วนะครับเหลือแค่รอจรดปากกาเซ็นสัญญาเท่านั้นเอง นะก็ไม่ต้องเป็นกังวลครับสำหรับกาบีเนี่ยยังไงก็เป็นอนาคตของทีมอยู่แล้ว นะครับอ่ะปิดท้ายกันนิดนึงอันนี้มีคนถามผมเข้ามาเยอะกับบทสัมภาษณ์ของคาร์โลอันเชลอตติครับที่เขาบอกว่าตอนนี้บาร์ซ่าไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงของเรอัลมาดริด ในการแย่งแชมป์ บางคนเนี่ยหรือว่าบางสื่อบางเพจเขาหยิบยกไปแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็เลยกลายเป็นดราม่าบอกว่าอันเช่เนี่ยโอ้โหทำไมดูถูกบาร์ซ่าจังเลย อย่างแรกนะครับคือเขาไม่ได้พูดแค่ประโยคนี้ประโยคเดียว เขาพูดประโยคเต็มๆเนี่ยเขาพูดไว้ดีนะอันเช่ผมจะบอกเลยว่าเป็นโค้ชที่ไม่เคยดูถูกทีมคู่แข่งครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบเขา อันเช่บอกว่าตอนนี้บาร์ซ่ายังไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงของเราเพราะว่าถ้าดูจากอันดับตารางคะแนนเนี่ยมีทีมอื่นที่ใกล้เคียงกว่าอย่างเซบีย่าหรือเรอัลเบติสแต่บาร์ซ่ามีคุณภาพมากพอที่จะสามารถเลื่อนอันดับของตัวเองกลับขึ้นมาอยู่แถวบนของตารางคะแนนได้ และถ้าผมเป็นโค้ชของบาร์ซ่าเนี่ยผมก็คงพูดแบบเดียวกับชาบีนั่นก็คือบาร์ซ่ายังมีความพร้อมสำหรับการลุ้นแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ คือเขาไม่ได้ดูถูกนะครับเขาแค่เขาแค่โดนถามว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็ถูกตามที่อันเช่บอก นะว่าคะแนนที่มันห่างขนาดนี้เนี่ยบาร์ซ่าอาจจะยังไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงแต่ ต่อไปยังไม่รู้ลีกเนี่ยมันยังไม่จบมันยังต้องแข่งขันกันต่อบาร์ซ่ายังมีดีพอที่จะขยับอันดับตัวเองขึ้นมาได้ นะครับผมอ่านแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรดราม่าก็เป็นไปอย่างที่อันเช่พูด นะคือถ้าให้ผมพูดบ้างเนี่ยมาดริดก็ไม่ใช่คู่แข่งของบาร์ซ่าตอนนี้ครับเพราะว่าเป้าหมายของบาร์ซ่าคือลุ้น top four แต่ว่ามาดริดเนี่ยคือเขามองถึงการลุ้นแชมป์ นะมาดริดก็ไม่ใช่คู่แข่งของบาร์ซ่าครับสถานการณ์มันต่างกันในยูโรปาลีกเนี่ยมาดริดก็ไม่ใช่คู่แข่งของบาร์ซ่าเพราะว่าเขาอยู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะความหมายมันก็ใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรดราม่านะแต่ว่าไอ้บางเพจมันแค่เสี้ยมมันเอาประโยคนี้ไปพูดแค่ประโยคเดียวเท่านั้นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันในวันนี้ยังไงฝากกดไลค์ฝากกด subscribe กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้มีพูดอะไร ผิดไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าเอ่อข่าววันนี้มันเยอะมากแล้วข้อมูลในหัวผมมันเยอะบางทีปากมันลั่นไปก่อนนะครับอ่ะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ